คุยข่าว 10 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คุยข่าว 10 โมงนะคะเช้าวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2560 นะคะเช้าวันนี้อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และหญิงนราวันนะคะ
ครับเริ่มต้นสัปดาห์นะฮะเป็นประจำทุกวันจันทร์เนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องราวของการรักษามะเร็ง
อือฮึ ค่ะ
ของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กว่างโจวนะครับ
อือฮึ
วันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผู้ป่วยท่านหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าใครที่ป่วยเป็นมะเร็งได้ดูท่านนี้แล้วเนี่ยจะมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลย
อือฮึ ค่ะ
เพราะท่านนี้ป่วยหนักมากนะครับเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย และลามไปที่สมองส่งผล
อืม ค่ะ
ต่อการมองเห็นโดยตรงเลยสุดท้ายมีอาการชักเกร็งนะฮะ
อือฮึ
ก็เลยทำให้เดินไม่ได้ต้องนั่งวีลแชร์และนี่คือภาพล่าสุดครับหลังจากที่ทำการรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม โอ้
นะฮะหลายคนอึ้งเลยนะฮะบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่านี่คือผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วแพร่ไปที่สมองด้วย
ดูดีขึ้นเลย ค่ะ อือฮึนะคะและอย่างที่คุณเป้เล่ามาอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งล่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่มีความหวังน้อยนิดจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเปิดใจยอมรับในรูปแบบของการรักษาใหม่ๆก็อาจจะทำให้มีชีวิตใหม่นะคะแล้วก็สามารถอยู่กับคนที่รักได้นานขึ้นอย่างคุณป้าอีกท่านหนึ่งท่านนี้เนี่ยนะคะคุณหมอบอกว่า
ครับ ครับ
อยู่อีกประมาณสัก3 เดือน
อืม
นะคะให้ทำใจได้ละอันนี้คือคุณหมอที่เมืองไทยบอก
ครับ
ให้ทำใจแล้วก็หยุดการรักษาคุณป้าหยุดเหมือนกันแต่ว่าหยุดการรักษาที่เมืองไทยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวผ่านมา2
อ่า อ่า
ปีคุณผู้ชมหน้าตาสดใสแบบที่เห็นเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ป่วยมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะไปติดตามกันค่ะ
ครับ
บางทียังอยากพาคุณแม่กลับไปหาหมอคนเดิมเลยว่าเนี่ย จะ3 ปีแล้วนะ แบบกลับไปให้เขารู้ว่าเนี่ยเราอยู่ได้นะ
โล่งอกสบายใจขึ้นกับ อยู่ดูแลลูกอีกนาน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนลูกอีกหลายปี
แม้จะเป็นผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย และยังแพร่กระจายไปที่สมอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องหมดหวังในการรักษา อย่างคุณจุฑามาศเธอคือตัวอย่างของผู้ป่วยมะเร็งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างเข้มแข็ง หลังจากเมื่อ2 ปีก่อนไปตรวจร่างกาย และพบว่าเป็นเนื้อร้าย ก็พยายามรักษาทุกวิธี ทั้งให้คีโมฉายแสง เปลี่ยนโรงพยาบาลในการรักษาถึง2 ครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งตาก็พร่ามัว และมองเห็นเป็นเส้นตลอดเวลา สุดท้ายมะเร็งลุกลามไปที่สมอง และได้รับคำตอบว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง3 เดือน ทั้งคุณจุฑามาศและลูกๆต่างไม่ยอมแพ้ คิดว่าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ และพบข้อมูลการรักษาของโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวประเทศจีน จึงได้เชิญผู้เชี่ยวชาญไปพบที่บ้าน และก็ได้คำตอบว่ามีทางรักษาให้หายได้ถึง 90% แต่ผู้ป่วยต้องเดินทางไปรักษาทันทีที่ประเทศจีน
จุฑามาศเดชธีรานุกุลอายุ 60 ปี เป็นโรคมะเร็งที่ปอด แล้วก็ที่สมองขึ้นที่สมองอะไรนะ
เริ่มต้นเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ2 ปีกว่า
2 ปีที่แล้วค่ะไปตรวจสุขภาพธรรมดาตรวจเสร็จหมอก็บอกว่า ปอดมีปัญหานะมีจุดให้ไปโรงพยาบาลแล้วนี้เขาตรวจแล้วดูเอ็กซเรย์อะไรก็บอกว่า มีจุดที่ปอดนะไปโรงพยาบาลใหญ่อาจจะเครื่องดีกว่าก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเสร็จก็ปรากฏผลหมอก็บอกมีจุดก็ให้นัดให้มาทำ
คีโมเนี่ยสองกล้
ส่องกล้องก่อน
องก่อน
เจาะเนื้อเยื่อไปส่องดูเอาเนื้อเยื่อออกไปตรวจดูตรวจเสร็จเนื้อเยื่อน้อยไปให้เจาะใหม่ทีหนึ่ง ก็เลยบอกว่าให้ส่งไปที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งแต่ว่า แนะนำไปให้ไปที่หนึ่งก็ไปเริ่มต้นใหม่เหมือนเจาะ ส่องกล้องตรวจนี่เสร็จโรงพยาบาลนี้ก็ผลออกมาแล้วว่าคุณเป็นเนื้อร้าย ให้ยา3 ครั้งก็เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็รักษาถึงครบตอนหน้าที่ผลจะออกมาเนี่ยตาอะไรไม่รู้สึก มันวิ่งเส้นเหมือนกับตามันวิ่งมีสีไปหาหมอตา หมอตาก็บอกตาคุณปกติไม่เป็นอะไร สงสัยมีปัญหาที่สมองแล้ว เขาบอกให้ไปเอ็กซเรย์สมองแล้วก็ไปถึงจะรู้ว่ามันขึ้นสมอง
พอดีตอนนั้นตอนที่คุณแม่เขาออกมาจากห้องไงคือผมกับน้องก็ไปถามเขาว่าอาการอย่างนี้มันจะอยู่ได้อีกนานไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าไม่เกิน3 เดือน ใช่ผมก็เลยแบบมันต้องทำอะไรละเพื่อนผมก็แนะนำมาบอกว่าให้มาที่นี่ดูถ้าแบบ โอเคอยู่เงี้ยครับถ้าแบบ กล้าที่จะบินไปอะไรเงี้ยรักษาที่จีนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนไม่มีทางเลือกแล้วครับลองดูที่นี่ไหมอย่างเงี้ยผมโทรมาปรึกษาวันนั้นตอนเย็นใช่ไหมครับอีกวันหนึ่งคุณหมอเขามาดูมาหาที่บ้านเงี้ยครับเขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยคนรีบไปที่จีนด่วนนะเขาก็อ่านผลของหมอที่ไทยใช่ไหมครับ ตอนนั้นก็ตัดสินใจไม่ถึงอาทิตย์นะครับก็ทำพาสปอร์ตแล้วก็อะไรก็เรียบร้อยก็บินไปเลยภายใน1 อาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็ไปถึงที่จีนแล้วคุณหมอเขาจะวางแผนการรักษาให้เขาบอกรักษาได้ ผมก็ถามเขาว่าอาการของคุณแม่เนี่ยที่ว่า มีอะไรอยู่ในตาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันเกิดจากอะไรเขาบอกว่าเขาก็ไปเอ็กซเรย์มาเขาบอกว่ามันเป็นน้ำในสมองคือมันมีก้อนเนื้อแล้วมันมีน้ำที่ รอบๆทำให้มันเบียดเส้นประสาทอะไรเงี้ยก็มีฉายแสงแล้วก็ให้ ทำไอเย็นเฉพาะจุดนะครับที่ไปแช่แข็งในตัว
แล้วก็
ก้อนมะเร็ง
ต่อไปก็ที่จุดเล็กๆก็ทำ
ทำคีโมเฉพาะจุด
คีโมเฉพาะจุด
คือที่ง่ามขาเงี้ยครับที่มันจะเข้าเส้นเลือดใหญ่เพราะมันจะ
หลังจากนั้นจะทำที่ง่ามขาตลอดเพราะมันจุดเล็กๆ
ใช่ ทุกครั้งที่ไป
ก็
ยามันเข้าไปรู้สึกว่ามันวิ่งเข้ากระแสเลือดไปเลยครับฟื้นขึ้นไปมันเข้าเส้นเลือดใหญ่เงี้ยครับ เฉพาะจุดแบบไปที่โดยตรงที่ปอดก็รู้สึกดีนะครับบางทียังอยากพาคุณแม่กลับไปหาหมอคนเดิมเลยว่าเนี่ย
ก็เสร็จแล้วก็ไปพัก
จะ3 ปีแล้วนะ แบบกลับไปให้เขารู้ว่าเนี่ยเราอยู่ได้นะ ใช่ ก็ดีใจครับเพราะว่ามันก็ คือคุณแม่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ครับในชีวิตประจำวันก็คือช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ใช่ว่าแบบนั่งนอนอยู่บนเตียงทำอะไรไม่ได้ก็คืออันนี้ทำกับข้าวเองเดินเองได้อะไรเองได้อาบน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องอกสบายใจขึ้นกับ อยู่ดูแลลูกอีกนาน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนลูกอีกหลายปี ใช่ไหมยังไม่รู้อีก ต้องตรวจเป็นช่วงๆ
ครับคุณหมอก็ดีครับคุณหมอก็ไปดูทุกเดือน ใช่ก็คือติดตามอาการไม่ใช่ว่าเราดีขึ้นหายแล้วก็ ไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังมีติดตามอาการตลอดยังมีพูดคุยกันเนี่ยครับ
ผู้ป่วยก็คือไหนรู้ว่าตนเป็นใช่ไหมอย่าท้อใจ ไม่มีทางรักษาก็รักษาไปใช่ไหมสู้ ไม่ต้องกลัวก่อนที่จะรักษา ใช่ไหมถ้าอะไรรักษาแล้วมันก็จะไม่มีอะไรถึงหมอแล้วปลอดภัยแล้ว ก็รักษาทีละสเต็ป มันก็จะดีขึ้นเอง
因为他那个在泰国这边治疗失败了。
การที่ว่าคุณจุฑามาศเนี่ยเขาได้เดินทางเพื่อที่จะไปสืบเสาะหาวิธีการรักษาภายในประเทศแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าภายในประเทศเราเนี่ยวิธีการรักษาที่เรามีอยู่อะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการรักษาแบบดั้งเดิม ก็คือจะเป็นการทำการผ่าตัดฉายแสงหรือว่าทำคีโม แต่ทีนี้เนี่ยซึ่งวิธีเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะรักษาได้ในเคสของคุณจุฑามาศได้ แต่เนื่องจากว่าโรงพยาบาลที่ประเทศจีนนะคะโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวเนี่ยเรามีวิธีการการรักษามะเร็งแบบใหม่ ซึ่งเป็นการบูรณาการการรักษามะเร็งที่มีหลาย ๆ วิธี ไม่ว่าจะเป็นการรักษามะเร็งแบบเฉพาะจุดเข้ามาค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามีเคสที่ประสบความสำเร็จ หลังจากที่ผู้ป่วยรักษากับเราแล้วเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอท่านถึงมั่นใจว่าในเคสของคุณจุฑามาศเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ปัจจุบันคุณจุฑามาศหยุดการรักษามะเร็งที่ประเทศจีนแล้ว แต่ทางแพทย์และผู้เชี่ยวชาญก็ยังคงเดินทางมาเยี่ยมและติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงชาวไทยเท่านั้นที่พยายามหาวิธีรักษามะเร็ง แต่หญิงวัย 70 ปีผู้ป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อที่ลำคอด้านซ้ายคนนี้ ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจว ด้วยการทำคีโมเฉพาะจุดและการทำความร้อน โดยหลังจากเสร็จสิ้นการรักษาแล้ว คุณวีราก็สามารถกลับมาดูแลตัวเองและใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติอีกครั้ง จุดแข็งของโรงพยาบาลแห่งนี้คือทีมแพทย์ MDT ที่ช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและหายจากมะเร็ง เพราะการรวมทีมแพทย์เฉพาะทางมารักษาผู้ป่วยหนึ่งคนทำให้ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยในทุกๆด้าน และมีการวิเคราะห์โรคอย่างแม่นยำ อย่างผู้ป่วยมะเร็งโพรงจมูกชาวมาเลเซียคนนี้ ก็เข้ามารักษาตัวเมื่อปี 2016 ร่างกายของเขาอ่อนแอมาก ไม่สามารถเดิน พูดคุย หรือกินอาหารได้ โดยทางทีมแพทย์ MDT เลือกใช้วิธีการรักษาโดยการให้คีโมเฉพาะจุด เพื่อให้ร่างกายได้รับผลกระทบน้อยที่สุด หลังการรักษาก้อนเนื้อร้ายที่จมูกเล็กลงกว่า 80% น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น ร่างกายแข็งแรงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงของผู้ป่วยมะเร็ง ที่ยังคงมีความหวังในการรักษา และเปิดใจที่จะรักษามะเร็งด้วยวิธีการใหม่ๆ แม้จะต้องเดินทางไปรักษามะเร็งที่เมืองกวางโจวประเทศจีนก็ตาม
เนี่ยฮะเป็นวิทยาทานที่เราอยากจะเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลนะฮะเพราะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีแนวทางนวัตกรรมในการรักษาด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
นะอยู่ที่ประเทศจีนด้วยนะครับโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวนะครับปรึกษาก่อนได้เพราะว่าเขามีศูนย์ให้คำปรึกษาอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษก
อืม ค่ะ
อาคารไซเบอร์เวิลด์นะครับไปปรึกษานี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะคุณเอาค่าเลือดผลตรวจเอ็กซเรย์ MRI
ประวัติการตรวจเช็คล่าสุดอะไรไปให้เขาดูนะคะอยู่ที่ชั้น
ครับ
29 อันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากจีนเหมือนกันนะคะมาตอบคำถามทุกคำถามทุกรายละเอียดเลย
ใช่ฮะ ครับ www.moderncancerthai.com นะครับฝากเบอร์ไว้ 02 645 2799 ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกแหละเห็นภาพของลูกหลานเนาะเห็นคุณแม่หายแล้วแบบดูมีความสุขมากๆเลยสำหรับครอบครัวนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอยากให้ลองพิจารณาดูนะคะ
ใช่ ครับ
คุยข่าว10 โมง